นมัสการครับ
เจริญพร ท่าน
ตอนนี้เราก็อยู่กับพระครูสมุทรกิติวัฒน์นะครับ
ครับ
หรือว่าพระอาจารย์ชอบนะเจ้าวาดวัดช่องลม
ครับ
เดี๋ยวก็จะกราบเรียนถามพระอาจารย์นะฮะเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดช่องลมของเรา
ครับ
สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
ประวัติวัดช่องลมเนี่ยนายปานนายสังกำนันตุ่มตามประวัตินะ
ครับ
ได้สร้างวัดไว้น่าจะเป็นร้อยร้อยปีโดยไม่ทราบว่านานขนาดไหน แต่วัดเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นวัดที่ทรุดโทรม
ครับ
ฮะ
มีพระครูพ่วงเนี่ยเป็นผู้ดูแลวัด
ครับ
ต่อมาหลวงปู่แก้วหลวงพ่อบ่ายเนี่ยธุดงค์มา
ครับ
แล้วก็มาเจอวัดที่ทรุดโทรมบูรณะวัดได้จนเจริญรุ่งเรือง หลวงปู่แก้วอยู่มาก่อนหลวงพ่อบ่ายเนี่ยเป็นลูกวัด
ครับ
สัตรีพวกนางมาลัยสร้างวัดพวงมาลัยขึ้น
ครับ
ไม่มีเจ้าวัดก็เลยข้ามมานี่มาหลวงปู่แก้วนะข้ามเป็นเจ้าวัดพวงมาลัย
อ๋อหลวงปู่แก้วมาอยู่วัดนี้ก่อน
ใช่แล้วก็หลวงพ่อบ่ายก็เลยจากพระลูกวัดก็เลยเป็นเจ้าวาดเป็นวัดพี่วัดน้อง หลวงพ่อบ่ายก็ข้ามไปสร้างโบสถ์วัดพวงมาลัยจนโบสถ์เสร็จอยู่นั่น6
ครับ
ปีแต่ว่าเดิมก็เป็นเจ้าวาดที่ตลอดมาประมาณ 30-40 ปี
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับ หลวงพ่อบ่ายธรรมโชโต เจ้าอาวาสรูปที่2แห่งวัดช่องลม ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2404 อายุครบ 20 ปี ได้อุปสมบทที่วัดทองนพคุณ จังหวัดเพชรบุรี เมื่อจำพรรษาอยู่ที่วัดทองนพคุณได้1พรรษา ก็ได้รับอาราธนามาอยู่ที่วัดช่องลม พร้อมกับหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อบ่ายเป็นพระที่ชอบการออกธุดงค์โดยการเดินธุดงค์กับหลวงพ่อแก้วไปเกือบทั่วประเทศ หลังจากหลวงพ่อแก้วได้รับการอาราธนาเป็นเจ้าอาวาสวัดพวงมาลัยในปีพุทธศักราช 2431 หลวงพ่อบ่ายก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดช่องลมสืบแทน หลวงพ่อบ่ายท่านถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 5 มกราคม ปีพุทธศักราช 2485 ตรงกับรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 8 รวมสิริอายุได้ 81 ปี 61 พรรษา
อุโบสถที่เรานั่งกันเนี่ยเป็นหลังที่3แล้ว
โอ
ครับ
้
หลังที่1ตามตำนานก็คือลงน้ำไป
ครับ
หึ
ที่พังแล้วก็โบสถ์ลงน้ำไป
โอ้สร้างแรกเนี่ยใกล้แม่น้ำ
ใช่
โอ้แล้ว
หลังที่สอง
ตลิ่งชำรุด
ก็คือที่ตรงเรานั่งเนี่ยเรารื้อออกไปน้ำท่วม
ครับ
อ๋อ
หลังนี้คือหลังที่3ตามพระประธาน3องค์นะเขียนไว้เลยข้างหลังเนี่ย
ครับ
ระบุไว้เลยพศเท่าไหร่เท่าไหร่นั้นเสร็จ
โอ้
โบสถ์หลังนี้สร้างเมื่อปี44
ครับ
วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่
ครับ
ครับ
1 มีนา 2544
ครับ
วัดช่องลมทำไมชื่อช่องลมครับ
โอ้โหท่านนั่งเลยนี่ร้อนไหมล่ะ ไม่ร้อน
โอ
เสียนแท่ง
้
ต้องอยู่ที่นี่นะ
เป็นช่องลม
ครับ
อยู่ที่นี่แล้วก็สมมติตาลาเนี่ยมันมีฝุ่นมีขยะเราก็ฝาดฝาดฝาดเอ้าเดี๋ยวลมมาทางนี้เดี๋ยวลมมาทางนี้
ครับ
อ่า
นี่แหละช่องลมแล้วอดีตคือบ้านลมทวน
อ๋อชื่ออำเภอชื่อตำบล
ตำบ ลบ้านลมทวน
หลวงพ่อแล้วทำไมอย่างหลวงปู่บ่ายท่านจะเรื่องใครมาขอเรื่องการศึกษาจะดี
ให้เขารู้เขาดี
เรื่องการศึกษาทุกอย่าง
เพราะว่าท่านก็เป็นครูนะ
ไม่ไงก็สร้างโรงเรียนไง
ถูกไหมฮะท่านเป็นครูในการสอนวิปัสสนา
สมัยก่อนเนี่ยแกไปล่องไม้มาสร้างโรงเรียน
นะสมัยนู้นแล้ว
โรงเรียน พระครูบายหลวงพ่อบายเนี่ย
โอ
ครับ
โรงเรียนเป็นไม้นะไปดูเป็นไม้
้ ท่านขึ้น นั่งเรือไปล่องไม้มาเลย
ใช่มาจากกาญจนบุรีไง
ด้วยตัวท่านเองแล้วมาสร้างโรงเรียนท่านก็เลยชอบเรื่องการศึกษา
ใช่ใช่ ใช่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 
หลังจากนี้
ให้เราฟังกัน
ไปจุดไหนดีครับพระอาจารย์
เอาหน้าโบสถ์เลยไปถ้ำก่อนเลย
ได้ครับเจดีย์ถ้ำไห
ถ้ำไห อายุก็เป็นร้
ร้อยกว่าเขาเขียนไปเลยสอง
อยกว่าปีนะฮะไปดูกันครับที่วิปัสสนาของหลวงปู่บ่ายครับ
ครับ
เจดีย์ไห สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดช่องลมที่มีเรื่องราวมายาวนานถูกสร้างโดยหลวงพ่อบ่ายในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เมื่อราวๆปีพุทธศักราช 2470 มีอายุกว่า100 ปีโดยความตั้งใจของหลวงพ่อได้สร้างเจดีย์ไหแห่งนี้ไว้ใช้เป็นที่นั่งวิปัสสนาเพราะในเขตจังหวัดสมุทรสงครามนั้นไม่มีถ้ำท่านจึงได้ขอซื้อไหจากชาวบ้านแล้วนำมาก่อสร้างขึ้นเป็นเจดีย์เพื่อไว้นั่งวิปัสสนาธุระซึ่งเจดีย์แห่งนี้เคยมีผู้ที่คิดปฏิบัติไม่ดีต่อวัดช่องลมได้มานอนเสียชีวิตอยู่บริเวณเจดีย์จนญาติได้มาตามหาและพบศพอีกด้วย และตอนนี้เราตามไปฟังเรื่องราวของเจดีย์ไหแห่งนี้กันต่อจากท่านเจ้าอาวาสกันครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่นะฮะเจดีย์ไห
ครับ
นะครับ
ใช่เจดีย์ไห
ซึ่งหลวงปู่บ่ายเป็นผู้ที่สร้างเอาไว้
เจดีย์ไหนี่สร้างหลวงปู่สร้างแต่2445 122 ปี
120 ปี
นานมากเลย
ก็คือหลวงปู่บ่ายเป็นพระธุดงค์ไปตามถ้ำตามเขาที่จังหวัดอื่นจังหวัดนี้ไม่มีถ้ำไม่มีเขา
ครับ
ท่านก็เลยมาสร้างถ้ำโดยเอาไหผักดองไหน้ำปลา มากองๆอย่างที่เห็นเนี้ยแล้วก็ฝึกกรรมฐาน
นอกจากถ้ำก็ยังมีเรื่องของพระปรางก็เก่าแก่เหมือนกันรุ่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ เก่าแก่รุ่นเดียวกันพร้อมกันแหละใกล้เคียงกัน
ครับ มีความสำคัญไงครับองค์นี้พระอาจารย์
ป่าก็คงจะจำลองมาจากที่ท่านไปธุดงค์แถวลพบุรี
ครับ
แถวไกลๆ
อ๋อ
จังหวัดนี้มันไม่มีนี่
นะฮะ
ครับ
มันเป็นเมืองชายทะเล
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ไม่มีพระปราง
ไม่มีทางให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นแล้วก็จะมีเนี่ยเป็นหลังๆเนี่ย
ครับ
หลายรอบนี่ก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานี่
ครับ
เมื่อก่อนคงจะสวยงามมาก
ยังมีลายภาพวาดอะไรต่างๆนะครับนะฮะก็ไม่ได้รื้อนะฮะ
ไม่ภาพวาดยังมีเลยนะไง ใช่ใช่ ไม่ได้หรือ
ครับ
คือแต่ก็ต้องยอมรับว่ามัน100 กว่าปี โดนน้ำโดนแดดโดนฝนโดนน้ำท่วมอะไรต่างๆก็เก็บไว้อย่างนี้แหละเท่าที่เก็บได้
ไปตามการใช่ใช่
พระอาจารย์ครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าเจดีย์ไหแห่งนี้เนื่องมาจากทำมาจากไห ท่านใช้ไหอะไรครับพระอาจารย์
บ้านนี้เป็นเมืองทะเลก็คงเป็นพวกไหน้ำปลา ไหปักดอง
แสดงว่าชาวบ้านแต่ก่อนไหเยอะ
เยอะ
นะครับนะฮะ
คงไม่มีราคาอะไร
อยากจะเห็นเจตนาของหลวงปู่เนี่ยอยาก
ใช่
ทำถ้ำก็เอาไห มาช่วยบริจาคถวาย
ถวาย
ครับ
นะครับนะฮะสร้างเป็นโครงสร้างให้กับถ้ำนะครับนะฮะอันนี้
ประมาณนั้น ใช่
แล้วก็ก่อมีอิฐนะอิฐมอญแล้วก็ไหผสมกัน
ใช่ใช่ เอากิจทำฐานไง
นะครับแล้วด้านบนเป็นเจดีย์นะแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูว่าจะเงียบสงบยังไงนะเซียนแท่ง
เดี๋ยวเข้าไปดูไม่ได้มันมีไหแตกอะไรนี่คือตามกาลเวลาหรือชาวบ้านมาทุบเอาพระเนี่ย
เอาก็ มีส่วน
มีส่วน
ก็สงสัยว่า
เข้าใจผิด
หลวงปู่คงจะเอาเหรียญมาแอบเอาไว้
แล้วเหรียญไม่ได้ถูกๆด้วยหลายตังค์นะฮะก็เลยมาทุบน่าจะมีนะเพราะ
หลักแสนหลักล้าน
ใช่ใช่
ว่านี่เป็นสถานที่นะนั่งสมาธิวิปัสสนาของหลวงปู่หลวงปู่ต้องซ่อนของดีไว้แน่เข้าใจผิดมาทุบโป้งเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ใช่
แต่ไม่มีนะไม่มี
ไม่ต้องมาทุบนะ
ไม่มีไม่มี
อย่ามาทุบ ไม่มีนะฮะไม่มี
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าหลวงพ่อบ่ายท่านจะเอาวัตถุมงคลมาใส่ไว้ในไหก็เลยมาทุบไหจนแตก หนุ่มแท่งก็ขอประชาสัมพันธ์แทนวัดช่องลมเลยนะครับว่าไม่มีอะไรในไหนะจ๊ะไม่ต้องทุบจ้า
แล้วก็ฝึกนะฮะปฏิบัติไปเรื่อย
แล้วตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่เรายืนกันตรงนี้122 ปีเนี่ย
ครับ
ถ้าใครทำไม่ดีคิดไม่ดีมีคนมานอนตายตรงนี้ก็มี
อ้าว
พวกที่แบบ
มีมานอนตายเลยเหรอ
ติดยาเสพติดแล้วก็ลักเล็กขโมยน้อยมานอนตาย2
อ๋อ
รายแล้ว
เอาละเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์เข้าในดีไหมฮะ
สาธุ
อ้าวไป
เข้าลำบาก
เข้าได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับเชิญครับนิมนต์ครับนิมนต์
อันนี้ผมต้องถามพระอาจารย์แล้วเข้าได้ไหม
ได้เข้ามาเลย
เหมือนห้องเรียนแหละ
นี่แหละนี่แหละ
เพื่อตัดขาดจากโลกภายนอก
นี่แหละนี่
นะฮะจะได้ไม่วุ่นวาย
เวลาเข้าสมาธิสัก7 วันเงี้ย
ครับ
ก็มาอยู่ในนี้ละ
7 วันเลยพระอาจารย์
เอาเขาพระเขาเดินฌานก็ต้องอยู่ในอย่าง7 วันอย่างน้อยไม่ทานอะไรเลยนอกจากน้ำนิดๆหน่อยๆ
โอ้ แล้วโครงเหล็กอันนี้เรามาทำใหม่แล้วฮะ
ทำเมื่อภายหลังเพราะกลัวว่าจะถล่มลงมา
เนาะมันนานแล้วนะ
นะ120 กว่าปีแล้วมา
นานแล้วนะฮะแต่คนนิ่งจริงนะ
เงียบ
ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ 7 วัน
เคยมีพระอยู่จำพรรษาแต่หลายปีแล้วนะ
ครับ
นั่งสมาธิฝึกกรรมฐานท่านอย่างนี้
สงบดี
ก็เข้ามาเยี่ยมชมกันนะมารำลึกถึงบรรยากาศเมื่อ100 ปีก่อน
ได้
จากตรงนี้เราพระอาจารย์พาเที่ยวชมที่ไหนต่อครับ
ไปดูหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ แล้วก็หลวงพ่อประแหลองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้
หลวงปู่ทวดท่านอยู่ตรงประตูทางเข้าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ได้ครับนิมนต์ครับ
นิมนต์ครับ
ได้ฟังเรื่องราวของเจดีย์ไหแห่งนี้กันไปแล้ว ก็ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเรื่องราวอยู่คู่กับวัดช่องลมมาอย่างยาวนาน คู่ควรแก่การอนุรักษ์เอาไว้ที่สุดเลยละครับคุณผู้ชม และสถานที่ต่อไปท่านเจ้าอาวาสจะพาพวกเราไปกราบหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ แล้วฟังเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์กันต่อเลยครับ อารามทัวร์จ้า
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
ใช่
นะที่วัดช่องลม
ฮะ
เดี๋ยวให้พระอาจารย์ชอบเล่าให้ฟังว่ามีที่มาอย่างไรเห็นบอกว่ามีนิมิต
ใหญ่ที่สุด คือ เมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ย เขาล่ำลือกันมีข่าวหรือว่าน้ำจะท่วมสมุทรสงครามแม่กลองเนี่ย
ครับ
ถึงขนาดบอกว่าให้เตรียมของ3อย่าง เรือ1ลำอาหาร3มื้อแล้วก็ยารักษาโรคด้วยความที่เราเป็นพระนี่ก็ห่วงประชาชนว่าน้ำท่วมไปทางไหนถ้าคนบ้านไหนไม่มีเรือเนี่ยต้องตายแน่
ครับ ครับ
เกิดนิมิตฝันว่าหลวงปู่บอกเราว่าไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเมืองนี้เราให้สร้างเราในองค์ใหญ่ๆไว้ที่วัดช่องลมเนี่ยรับรองว่าน้ำไม่ท่วมแล้วก็น้ำไม่ท่วมจริงๆ
ครับ อืม
สร้างแล้วพระอาจารย์ใช้เวลาสร้างนานไหมครับ
ไม่ถึงปีนะ
ไม่ถึงปี
เนี่ยหล่อหลอมที่วัดนี่แหละ
ครับ
สร้างปีไหนครับ
แล้วเนี่ย ปี50
2550 นะครับ
แล้วตั้งแต่สร้างหลวงปู่มาก็เจริญรุ่งเรืองมาตลอดแล้วต่อมาก็มาสร้างหลวงพ่อแหลมองค์ใหญ่ใช่ไหมยืนข้างหลังเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามีพระผู้ใหญ่ตำหนิว่า สร้างพระสงฆ์แต่สูงกว่าพระประธานในโบสถ์
ฮะ
อ๋อ
ก็เลยสร้างหลวงพ่อแหลมขึ้นมาอีกองค์หนึ่งโดยขออนุญาตจากหลวงพ่อวัดเพชรสมุทร
ฮะ
ครับ
ให้ยืนสูงกว่าเพื่อนเลยนี่
โอ
โอ้
้
ครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในวัดที่จะต้องมานะครับแล้วก็มาสักการะบูชาหลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลม
ครับ ฮะ
นะครับหลังจากนี้จุดไหนที่สำคัญนี่ครับของวัดพระอาจารย์
แม่ชีเมื่อกี้ใช่ไหม
จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะบอกไปหรอกมีที่เดียวเลยแม่ชีเรียกว่า
งั้นบอกเบาๆกระซิบ
แม่ชีตายแล้วไม่เน่า เราก็มีปาฏิหาริย์เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังที่หน้าแม่ชีเลย
ครับ
อยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวเดินไป
อยู่ตรงไหนของวัดเอ่ย
ศาลาเล็ก
อยู่ตรงศาลาเล็กนะฮะ
คุณผู้ชมครับ เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของคนที่ตาย แล้วศพไม่เน่าไม่เปื่อย หรือสรีระสังขารของอริยสงฆ์หลายรูปกันมาบ้าง แต่ที่หนุ่มแท่งอารามทัวร์กำลังจะพาไปชมต่อจากนี้ ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นสรีระที่เราแทบจะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย ยังไงเราไปฟังเรื่องราวของแม่ชี จากท่านเจ้าอาวาสกันที่ศาลาแม่ชี100 ปีกันเลยครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่
โอ้โห
ศาลาแม่ชี100 ปี นะฮะ
สุดอัศจรรย์ใจนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมเห็นเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะนี่ฮะแม่ชีอยู่ในโลงแก้วอยู่ตรงนี้นะฮะ
แม่ชีเจริญ อัศจรรย์จริงๆนะคือท่านเหมือนคนนอนหลับ
เหมือนคนนอนคนแก่นอนอยู่เฉยๆเลยนะ
ไม่ได้แห้งไม่ได้ดูเป็นปกติเราจะเห็น
ใช่
พระเกจิที่ท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะ
ฮะ
สรีระสังขารเนี่ยจะเป็นอีกแบบแต่ของแม่ชีเนี่ย
แม่ชีเจริญ
คือ
เหมือนคนเลย
จะเป็นพระหรือเป็นแม่ชีก็ตามถ้าประพฤติปฏิบัติดีก็มีสิทธิ์เป็นอย่างนี้ได้
ฮะ
ฮะ
คือรูปร่างตายแล้วไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับ
คือจะเอาร่างเนี่ย
ครับ
เอาร่างของแกเนี่ยสร้างวัดอย่างไม่ที่เจริญสื่อซื่อเนี่ย แกเสียไปเมื่อวันที่26เมษายน
ครับ
เมื่อ12ปีที่แล้วปี 55ใช่ไหม
ครับ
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 แล้วก็ลูกๆสวดอภิธรรมเสร็จแล้วก็เก็บศพไว้
ครับ
ครับ
ที่วัดนี้
ฮะ
ว่าปีหนึ่งจะกลับมาเผาศพแม่
ฮะ
ครับ
ลูกสาวคนหนึ่งอยู่ประเทศฟินแลนด์คนที่สองอยู่เยอรมันได้
ครับ
ครับ
มีครอบครัวอยู่ที่นั่น
โอ้ฮะสองคน
ครับ
ตอนที่ลูกสาวมีชีวิตแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยลูกสาวบอกแม่ ไปเหยียบบ้านหนูหน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไปเที่ยวฟินแลนด์ไปเที่ยวเยอรมันหน่อย
อยากให้มาเที่ยวบ้าน
แต่ก็มีแกมีอุบายคำพูดที่เราไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนแม่ชี้บอกกับลูกสาวว่าแม่ไม่ไปแล้วลูกแม่เป็นผู้หญิง
เออ
แม่นั่งเครื่องบินเนี่ยบินข้ามโบสถ์ข้ามวัดข้ามศาลาแม่กลัวบาป
เออฮะ
โดยที่อุบายนี้จะไม่ไปหาลูก
เออ
พอแกตายแล้วเมื่อ26เมษายนปี12ปีที่แล้วแกไปเข้าฝันลูกว่าอย่าเผาศพแม่นะลูกแม่จะอยู่ช่วยสร้างวัดนี้
เออ
แล้วลูกก็ยังไม่เชื่อก็กลับมาโทรมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะใกล้วันที่26เมษายนจะมาทำบุญให้แม่
ครับ
จะมาดูว่าแม่เนี่ยไม่นั่งไม่เปิดจริงไหม
ครับ
พอมาปีแรกมาเปิดโลงดูทำบุญแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเนี้ย
โอ้โห
ก็ยังเป็นเรื่องอยู่อีกปีหนึ่งเพื่อไม่แน่ใจปี26เมษายนปีหน้าเป็นปีที่ 2กลับมาใหม่ก็ยังเหมือนเดิมก็เลยต้องต่อโลงแบบเนี้ยโลงแก้วให้คนได้เห็นอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
ครับ
จนแม่ชีอยู่ตรงนี้มาตลอดและทุก1
ใช่
ปีเนี่ยลูกสาวก็จะมาทำบุญมาไหว้
ก็ มาทุกปีมาทุกปี
เป็นไปได้ยังไงหนังไม่แห้งลงไปเลยอ่ะ
<laughs> ไม่มี
คนขอเรื่องอะไรฮะพระอาจารย์
ก็รู้อยู่คนไทย
ความสำเร็จ
ทำสำเร็จ
เอาบอกแทนเลยแล้วกันโชคลาภ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
น่าจะไม่มีที่ไหนนะ
ผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนในประเทศดีกว่า
ดูในตายมีแก้วตาใสเลยนั่นแหละเป็น
ที่ใครจะ ร่างกายอยู่ได้อย่างเงี้ยพระอาจารย์เชิญชวน
มือสอง
ญาติโยมมาไหว้วัดมาไหว้พระเที่ยววัดหน่อย
ก็ถ้าผ่านไป ผ่านไปผ่านมาหรือว่ามาตลาดน้ำพะวาก็ผ่านปันนี้อยู่แล้ว
ครับ
วัดอยู่ติดถนน
ฮะ
ที่จอดรถสะดวกสบายแวะซื้อของตลาดนัดได้ทั้ง7วัน
นะครับนอกจากนะฮะเรามาไหว้พระ
ที่วัดมีตลาดนัดนะ
มีตลาดหน้าวัดเลย
7 วันเลย 7วันเลยมาแวะได้ที่จอดรถเต็มเพียบขอบคุณทุกคนที่ดูรายการนี้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย
7 วันเลย
ครับ
ผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบไหว้ทั้งพระทั้งแม่ชีได้ขอเจริญพร
สา
ครับสาธุ
ธุ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ